พอใจนวัตกรรมแบบนี้ ซึ่งช่วยให้ดิฉันดูอ่อนเยาว์ช่วยให้ย้อนวัยดิฉันลงไปในกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นนี่แทบจะเรียกได้ว่าดิฉันนี่อ่อนเยาว์ที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุคนจันทราวงศ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี อาชีพข้าราชการบำนาญ อดีตเลขานุการอธิบดีกรมศุลกากรค่ะ ดิฉันก็มีปัญหาสุขภาพตามวัยของดิฉันนี่แหละค่ะ ตามวัยคนอายุ เจ็ดสิบสาม เช่น นอนไม่หลับ ปกติเป็นคนชอบขับรถ ก็จะขับรถสั้นลง เหนื่อยง่ายขึ้น ดิฉันอยากดูแลตัวเองนะคะ เมื่อมีปัญหาก็อยากดูแลตัวเอง ดิฉันก็มาทราบจากน้องสาวของดิฉันเองนี่แหละค่ะ ซึ่งใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาช่วยดูแลสุขภาพ เขาดูแข็งแรง ดูสุขภาพดี ดูอ่อนเยาว์ เลือกแม้กระทั่งอาหารที่รับประทานเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเข้าปากดิฉันต้องไตร่ตรองแล้วนะคะ ว่าดิฉันพอใจ เมื่อดิฉันพอใจดิฉันก็ได้เข้ากลุ่มนวัตกรรมวัฒนชีวา ก็ตอบโจทย์ดิฉันเลย ดิฉันขับรถได้ยาวขึ้น แข็งแรงขึ้น กระปี้กระเป๋าขึ้น นอนหลับสบายขึ้น น้ำหนักตัวก็ไม่เพิ่ม จริงๆแล้วต้องบอกว่าดิฉันเป็นภูมิแพ้ทางตานะคะ ตาดิฉันก็ดีขึ้นค่ะ พอใจนวัตกรรมแบบนี้ ซึ่งช่วยให้ดิฉันดูอ่อนเยาว์ ช่วยให้ย้อนวัยดิฉันลงไปในกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นนี่แทบจะเรียกได้ว่าดิฉันนี่อ่อนเยาว์ที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งนวัตกรรมวัฒนชีวา ทั้งผู้แนะนำทั้งน้องสาว ที่ทำให้ดิฉันมีวันนี้นะคะ วันที่ดิฉันแข็งแรงขึ้น วันที่ดิฉันดูอ่อนเยาว์ขึ้น วันที่ดิฉันสวยงามขึ้นต้องบอกงี้ดีไหมคะ
ค่ะสำหรับคุณหนุ่ยเนี่ยนะคะ มีปัญหาสุขภาพตามมาแน่นอนพออายุเยอะแล้วโรคทั้งหลายก็จะเริ่มตามมาให้เห็นชัดมากขึ้น คุณหนุ่ยก็เห็นถึงตัวนวัตกรรมวัฒนชีวาว่าเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างเทโลเมียร์ได้ เทโลเมียร์นี้ก็เป็นจุดที่สำคัญเลยในร่างกายเราในขณะเดียวกันคุณหนุ่ยนี่ยังมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคภูมิแพ้ที่ตานะคะ ตาจะค่อนข้างแห้ง เทโลเมียร์เนี่ยพออายุเยอะขึ้นก็จะสั้นลงไปตามธรรมชาติ แน่นอนคุณหนุ่ยเจ็ดสิบกว่าแล้วเทโลเมียร์ย่อมสั้นลงนะคะ เพราะฉะนั้นพอเข้าใจถึงประเด็นตรงนี้ของเทโลเมียร์แล้ว แล้วทราบมาว่านวัตกรรมวัฒนชีวาของเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้นะคะ คุณหนุ่ยก็ลองใช้ดู นานประมาณ สาม เดือน ปกติเธอเป็นคนที่ใช้อะไรค่อนข้างยากอยู่ เป็นคนช่างเลือก โดยเฉพาะเรื่องที่อะไรจะต้องกินเข้าไปบริโภคเข้าไปนะคะ แต่คุณหนุ่ยเนี่ยมั่นใจในตัวนวัตกรรมวัฒนชีวาก็ลองทานดู ไม่อ่อนเพลียง่ายๆแล้ว สามารถมีกิจวัตรประจำวันทำได้ทั้งวันเลยถึงแม้จะอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว และที่สำคัญก็คือได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆ ก็คือการขับรถ โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องตาแห้งเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรที่คุณหนุ่ยประทับใจมากนะคะ รู้สึกพอใจกับผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ทานไปแล้วนาน สาม เดือนนะคะ